พี่น้องเบิ่ง ทุกอย่าง หากินด้วยลำแข้งของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ แม่นบ่พี่น้องว่า ที่สำคัญเลย มันคือความภูมิใจ นี่ครับ เปรียบเสมือนนกเจ้า บินเจ้ยเจิดหนี ฮักเฮานี่ คนละเส้นทางพู้นแหล้ว มานั่งชมวิวสวยสวยเพลินเพลินก็ได้เห็นอิหยังที่มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง อืม ไปแล้วพู้น เป็นธรรมชาติก็เลยมานั่ง นั่งคิดเห็นตัวเจ้าของพี่น้องเอ้ยว่า อ่า อิหยังล่ะ เวลาเราเฮ็ดหยังก็ช่างพี่น้อง เฮ็ดด้วยลำแข้งของเจ้าของเอง ด้วยมือ ด้วยเท้าของเราเอง มันสมองของเราเองเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ ภูมิใจ มีความสุขครับพี่น้อง มันสิเป็นหยังที่ภูมิใจและมีความสุข แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ อืม ผมก็เลย มันก็ ก็เลย คนมันว่างหลายน่ะพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์นี่มันบ่มีหยังเฮ็ด มันว่าง เราก็คล้ายคล้ายแบบผมก็คล้ายคล้ายแบบมาจั่งซี้แล้วก็เห็นอิหยังผมก็เปรียบเปรยไปล่ะครับผม เออ แต่ว่ามันก็แม่นความอีหลีเนาะพี่น้องว่าบ่ แม่นความผมล่ะ อืม เราอะไรก็ช่างที่หาด้วยลำแข้งของตัวเองและประสบความสำเร็จดีหมดทุกอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราเคยล้มมานี่ ล้มแล้วลุกขึ้นมาเองได้นี่ มัน มันเป็นอิหยังที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หลายครับพี่น้อง เป็นอิหยังที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หลายเลยเด้อ ผมสิบอกให้ เออ เวลาเราล้มมาเนี่ย เราลุกได้ด้วยตัวเองเนี่ยพี่น้อง เราล้มมานี่เราลุกได้ด้วยตัวเองเนี่ย ยืนได้ ยืนหยัดได้ตัวเองเนี่ย มันโคตรมีความสุขเลย โคตรภูมิใจเลยครับ ผมจะบอกให้ พี่น้อง อืม นั่นล่ะ สู้ครับผมพี่น้อง จั่งใดก็ต้องสู้เด้อครับ ให้กำลังใจนี่ คือนกนี่พี่น้อง จักปลามีบ่มีแต่ว่าก็เจ่าอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ความอดทนเขามีสูง อืม เราก็ต้องมีความอดทนสูงคือกันพี่น้อง ให้กำลังใจครับผม ให้กำลังใจครับอีหลี ให้กำลังใจครีเอเตอร์ทุกทุกท่านครับผม ให้กำลังใจคนที่ว่ากำลังสู้กำลังท้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม อีป่ายซื่อให้กำลังใจเบิดซุคนครับผม โดยเฉพาะคนที่กำลังสู้กับชีวิต กำลัง ทำชีวิตเจ้าของให้ดีนะ ผมให้กำลังใจครับผม ผมให้กำลังใจตัวเจ้าของนำพี่น้อง ผมมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มาอยู่ไกลนะครับผมเนี่ย เหลืออีกปีเดียวเนี่ยผมก็สิได้กลับไปลุยอยู่บ้านแล้วครับ จั่งใดก็ฝากนำครับพี่น้อง ผู้ใดฮักผมผมก็ฮักครับผม สู้ครับผม ไปพี่น้อง อย่าไปท้อมัน ภาษาส่ำนี่ ลุยอย่างเดียวครับผม อีป่ายซื่อครับ จวด